สิบแปด องศาอย่างเงี้ย แรงลมมันจะเพิ่มขึ้นมาเองเลยเห็นไหมฮะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ากรณีถ้าสมมติว่าพี่เอาอยากอยากเอาสักอ่าสิบแปด องศา แต่อยากได้แรงลมเบากว่านี้ก็สามารถทำได้โดยการฝั่งซ้าย
กดหมุนทางนี้เออใช่อืม
นะครับเป็น manual เอานะฮะ
อืมฮึ
ได้หมดเลยนะครับ ส่วน เอ ซี ตรงนี้เป็นการทำงานของพวกแอร์พวกเครื่องยนต์ตรงนี้ต้องเปิดให้ไฟติดตลอดเวลานะครับ
อืมอืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นอากาศอ่าหมุนเวียนภายใน
ภายในอืมอืม
นะครับอันนี้เป็นภายนอก
อืมฮึ
กรณีเอาของเหม็นๆขึ้นมาบนรถอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจค่ะ
นะครับ
อันนี้อะไร
อ่าไล่ฝ้าด้านหน้าครับตัวนี้
อือฮึ
นะครับพอกดมันจะมีลมออกมาตรงช่องลมด้านหน้า
อืมอืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตามลูกศรเลยครับ จะให้แอร์เป่าลงเท้าบ้าง
หน้าบนล่าง อืม
หรือว่าลงเท้าอย่างเดียว หรือว่าพร้อมไล่ฝ้าได้
อืม
นะครับ อันนี้เป่าเขาด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ
อันนี้
อันนี้ด้านหลังไล่ฝ้าหลัง
ไล่ฟ้าด้านหลังอือฮึ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือปิดแอร์
อืมจ้ะ
นะครับ
อันนี้คืออะไร ไอ เอ็ม ที เนี่ย
ไอ เอ็ม ที ตัวนี้มันจะเป็นไอตัวโปรแกรมเสริมนะครับของของของไอตัวรถ แต่ว่ามันต้องอัปเดตผ่านจอตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ง่ายๆเลย
แอปพลิเคชันที่ว่ามันจะช่วยขับใช่ไหมที่เราเหยียบ
อ่าไอไอตัวนั้นเขาเรียกว่า cruise control ครับ ตัวนั้น
มีไหมไม่ใช่ที่ว่าเวลาเราให้มัน
มี
smooth อะที่เวลาเหยียบคลัตช์กับคันเร่งไม่เสมอปล่อยไม่เสมอกันว่ามันไม่มีช่วยเหรอตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีช่วยใช่ไหม
ไม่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 ได้มีช่วยครับ ตัวนี้มันปรับจูนมาอยู่แล้ว
อืม อื
แล้วก็ตัว
ม
ดี เอ ซี
อืม
ตัวเนี้ยครับใช้กรณีพี่พี่เคยขึ้นเขาลงเขาใช่ไหมครับแบบหนักๆอย่างเงี้ยใช้ตัวเนี้ยมันจะลงทางลาดชัน
อืมอืม อืม
มันจะเกาะถนน
อืม
นะครับ วิธีดูว่าเราเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เวลาเปิดมันจะมีไฟโชว์อยู่ตรงขึ้นหน้าจอตรงนี้
ขึ้นเออ อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าปิดการใช้งานก็กดอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นระบบกันถนนลื่นไหลนะครับ
อืม
Auto แอล เอส ดี ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้าเปิดไฟติดคือปิด
อืม
นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งคือเปิด
อืม
ตัวเนี้ยมันจะช่วยเวลาพี่เหมือนฝนตกอย่างเงี้ยครับเจอน้ำฝนตก
เจอน้ำฝนตก การเลื่อนไหลก็คือตัวนี้อัน
กดตัวนี้ได้เลยใช่ครับ
และอันล่างนี่คือ
ไออันล่างคือไอตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเวลามันจะทำงานขับหน้าขับหลังนะครับ
ล้อหน้าล้อหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถ้ามันดังนี่ก็คือทำไมมันดังก็คือเราใช้งานมันอยู่มันก็จะดัง
ใช่ครับ ปกติครับ อันนี้คือเปิดเปิดไว้แล้วไอตัวนี้พี่ไม่แทบจะไม่ต้องกดเลย
อืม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 แล้วอันนี้อะไรนะต้อง
นะครับ
auto นะพี่ไม่เข้าใจต้องไปอัปเดตคือไง
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู ไอ เอ็ม ที
มันคือทำไงมันเอาไว้ทำอะไร
มันถามว่าไอตัวเนี้ยมันช่วยอะไร มันช่วยในการเวลาพี่เข้าเกียร์ไงเพราะตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์ manual
อืมอืม
มันจะทำให้การเข้าเกียร์มัน smooth ขึ้น
อืมอืมแค่นั้นเอง
นะครับเวลาดึงจังหวะหรือว่าไอกำลังรอบเครื่องอะครับ
ถูกมันก็คือแล้วแล้วทำไมต้องไปอัปเดตที่เมื่อกี้บอกต้องไปอัปเดต
นะครับมันจะทำให้ smooth ขึ้น คือตัวตัวตัวเก่าอ่ะมันจะไม่มีนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนฐานข้อมูลที่ว่า
อืมใช่
มันจะใส่กล่องข้อมูลไว้อะครับตัวเนี้ยก็คือมันจะช่วยในในเรื่องของเกียร์
อืม
แต่ว่าเวลาพี่เข้าศูนย์อะไร ถ้ามันมีอัปเดตเดี๋ยวเขาจะอัพให้ปกติอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคือพี่อยากไม่เมื่อยพี่ไม่อยากใช้นะพี่ก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ถูกไหมให้มัน smooth ได้ใช่ไหมอือฮึ
ได้ได้เหมือนกันใช่ครับได้ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีก
แต่ว่าเนี่ยผมแนะนำนะอย่าไปเปิดบ่อยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ผมว่าเกียร์มันจะเสียไวขึ้น
อืม อ๋อเหรอโอ
ใช่นะความคิดผ้มนะ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยมันมันจะทำให้เหมือนการดึงเกียร์จังหวะเกียร์มัน smooth ลงแล้วเท่ากับไอตัวคลัตช์ของเกียร์มันจะ ทำงานหนักขึ้น ไม่รู้นะนี่ความคิดผมนะแต่ว่าอันนี้ก็คือพี่ลองลองใช้บ้างอะไรเงี้ยได้อยู่
อืม อืมอืม แต่ก็คือไม่ได้ใช้บ่อยแต่พี่ก็สงสัยเพราะเห็นบางคนเขาก็แนะนำพี่ก็เลยเอ๊ะมันจำเป็นต้องใช้ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าหลักๆอ่ะถ้าสมมติว่าพี่ไปทางลุยหรือว่าขับฝนตกอย่างเงี้ย ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่จำเป็นต้องขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวนะครับกรณีฝนตกถนนลื่น
อืม
ปรับเป็น เอช โฟร์
อืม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 
นะครับได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นทางลาดชันหน่อยก็ แอล โฟร์ตรงนี้นะครับ
อืม ลาดชันถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อแต่เอชสองนี่ก็คือปกติ
ใช่ครับ คือ เอชโฟร์ ปกติครับ อันนี้คือขับขับสองล้อ
ขับในพื้นที่พื้นพื้นที่เรียบปกติไม่จำเป็นต้องใช้
ใช่ครับพื้นที่ปกติ
เอช โฟร์ มันกินน้ำมันถูกไหมอืมอืม
ใช่จ้ะพี่ใช่ครับ แล้วก็โหมดการใช้งานตรงนี้มันจะมีทั้งหมด
แล้วอืม
สาม หลักนะครับ ลองลองดูตรงนี้
อืม
นะครับ ปุ่มจะมีแค่ สอง ปุ่ม แต่ว่าการใช้งานจะมี สาม โหมดนะครับโหมดแรกคือโหมด
อืม
Eco
อืม
ตัวนี้นะครับ เวลากดจะมีขึ้นคำว่า
อืมขึ้นอีโคโหมด
Eco ตัวนี้จะประหยัดพลังงาน แต่ว่าการทำงานของเครื่องยนต์ของแอร์หรือว่าระบบต่างๆ
อืม
จะ drop ลงไปนะครับตามโหมดชื่อโหมดเลยก็คือประหยัด
อืม อืมอืม ประหยัดหมดประหยัด
โหมดนี้ผมแนะนำจังหวะที่รถติดๆนะครับ กรุงเทพน่าจะเจอบ่อย
อืมก็ใช้ eco mode ไปเนาะอืม
นะครับ ตัวเนี้ย ใช่ฮะ แล้วก็ส่วนถ้าเรากด Eco Mode ออก ตรงหน้าจอตรงนี้จะไม่แสดงอะไร
หายอืม
ตรงนี้คือโหมด normal ก็คือโหมดทั่วไปปกติ
อืมปกติ อืมอืม
ส่วนอันนี้ก็ถ้าวัดก็เหมือนโหมดสปอร์ตอะครับ power mode
อืม อืม
นะครับ กรณีรีบๆอย่างเงี้ย คืออัตราเครื่องยนต์การทำงานเครื่องยนต์รอบเครื่องทำงานไวเลยทีเนี้ยทำงานเร็วแต่ว่าซดน้ำมัน
อ๋อสดน่าดูเลยใช่ไหม
น่าจะซดเลยครับพี่ตัวเนี้ย
อืม
แต่ว่าถ้ารีบๆลองใช้ดูนะครับ
อืม ก็คงไม่ใช้บ่อยหรอกถ้ามันสดมากอืมอืมอืม
ใช่ครับ แต่เปิดเป็นจังหวะสั้นๆได้ครับ คือตัวเนี้ยพี่ไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งแล้วเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนได้เลย
หมายความว่าขับแล้วเปลี่ยนกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้นะครับตรงหน้าจอนะฮะ ตัวเนี้ยอุ้ยจอเขาให้มาเหมือน Camry เลยนะ Camry ก็จอตัวนี้เลยนะครับ กด เมนูนะครับ ของพี่ปกติต่อบลูทูธไหมครับ
อืม ต่อได้ก็คือปกติมันเป็นแมนนวลปกติอืม
ปกติต่อบลูทูธใช่ไหมครับอ่ะ ถ้า เวลาต่อบลูทูธผมสอนก่อนให้เรากดไปที่เมนู
อืม
นะครับ อย่างแรกมันจะเด้งมาหน้าต่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดไปที่ Setup
Setup อืม
ใช่ครับ
แล้วก็บลูทูธอืม
แล้วก็เลือกไปที่บลูทูธนะครับ แล้วกด yes ตรงนี้
อืมแล้วมันก็จะ search อืม
แล้วเราก็เปิดใช่ครับ เปิดบลูทูธของพี่นะครับ
อ่ะเปิดเปิดคุณสนอ๋อเขาไปก่อนนะโอเคอืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดดูผม
มันใช้ชื่อว่าอะไรปิดแล้วเปิดหน่อยอืม
อ่ะสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อจากจอโน้ตแปดใช่ไหมครับ
ชโนแปดอืม
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันจะมีให้กด pair ตรง
มันคือใช้
อ่า
นี่ไงใช่ไหม
กดโอเคได้เลยครับ
แต่โอ้มันขึ้น password ได้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้บางที่มันต้องใส่ password เออใช่
เราไม่ต้องมานั่งใส่แล้ว นะครับ รอมัน connect แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ pair หลายอันเหลือเกินเดี๋ยวมันต้องเลือกใช้นะดูอืมปิดจีโอเคอืม
อ่ะ ถ้าสัญลักษณ์ไหนคือเราติดละนะครับ มีบลูทูธขึ้นนะครับ
อือฮึค่ะอืม
ถ้าจะเปิด Audio ภายใน อ่า เวลาเราเปิดเพลงอะครับ ให้เรากด Audio ตรงนี้
อืม อืมอืม
มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เอ เอ็ม เอฟเอ็ม Bluetooth มีแล้วครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสมมติสมมติสมมติถ้าพี่จะต่อบลูทูธอีกเครื่องหนึ่งพี่ก็คือปิดอันนี้แล้วเปิดเครื่องนี้มันก็มันก็จะหาของมันเองอัตโนมัติ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
โอเคงั้นก็ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปจัดการเองอือฮึ
นะครับ มันก็ถ้าถ้า Audio เนี่ย มันจะมีหลักๆให้เราเลือกนะครับ อย่างอันแรก นะครับ มีบลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สมมติว่าพี่จะฟัง
อืม
เอฟ เอ็ม ก็กดเข้าไปตรงนี้
อืมอืม
นะครับ ตรงนี้มันจะให้เราเลือกสถานี
อืม
เวลาเลือกสถานีให้เรามาโหมดที่ สาม ตรงนี้ นับจากบน หนึ่ง สอง สาม manual ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าปกติพี่ฟังอยู่คลื่นอะไรครับ เดี๋ยวผมลองเซต
สมมติฟังร้อยหกไปร้อยหกจุดห้า
ร้อยหกจุดห้า เนาะ โอเคครับ
อืม
อ่ะ พอเราตั้งคลื่นที่เราต้องการเสร็จนะครับ
ปกติแล้วมันจะ
อืม
ให้เราเข้ามาคำว่า preset ตรงนี้
อบๆเพราะว่าเหมือนฝนจะตกอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะครับอีก
อืมมันก็จะเซตเป็น
นะครับ
หนึ่งเพลงที่เวลาได้ยินแล้ว
เบอร์หนึ่งเบอร์อะไร
อ่ะแล้วแล้วเราจะเอาเป็นเบอร์อะไรเราก็เลือกได้เลย
คิดว่าน่าจะนึกถึงอากาศเย็นๆ
ถ้า
มุอ่า
กัน
อ่ะ
เบอร์หนึ่ง
น่าจะเป็น
ถ้าเอาเบอร์หนึ่ง
อืม
เพลงนี้จากกันภัทรกับเพลง
กดค้างไว้นะครับ
อืม
ประกาศ
มันก็
โอเค
นะเพราะว่า
จะล็อกไว้ละ
อ่าใช่
เพลงนี้มันจะ
นะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเซตเอา
มี เสียงระฆังเบาๆคริสต์มาสนะอยู่ในช่วง Sealing Track
นะอ่าใช่ครับ มันก็จะมีหลายหน้านะครับดูได้ ตรงนี้
อืมอืม
จัดให้เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีอยู่กับผม
ถ้าปิดเสียงไปเลยให้กดปุ่มกลาง
แล้วอันนี้มันคือแบตของอะไร
อ๋อ แบตของโทรศัพท์พี่ครับ
อ๋อพี่ก็ว่ามันขึ้นโชว์เพราะเราเชื่อมบลูทูธใช่ไหมบลูทูธอืมอืม
มันขึ้นโชว์ด้วย ใช่ครับ แล้วก็volume เพิ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
เราต้องกดเปิดเสียงก่อนอืม
กดอีกทีคือเปิดเสียง อันนี้เพิ่มลดนะครับ
อืมจ้ะ
หรือว่า
สินเชื่อบ้านแลกเงินธนาคาร
จะมาตรง
ซี ไอเอ็มบี
ตรงนี้ก็ได้
พวงมาลัยก็ได้นะครับได้สองที่
ดอกเบี้ยเฉลี่ยสาม ปีแรก สี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อันนี้คือเชื่อมบลูทูธแล้วมันเพิ่ม
สำหรับคนมี
ตัวนี้จะเป็น
เสียงหูฟัง
speaker ครับ
อ๋อเพิ่ม speaker
speaker แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาพี่พูดอะสำเนียงต้องเป๊ะนิดนึง เพราะว่าเฟิร์สอะลองหลายรอบแล้ว มัน
ไม่ได้
มัน <laughs> ใช่ครับสำสำเนียงมันน่าจะน่าจะสำเนียงไม่ได้
ก็ไม่ต้องก็ใช้กดเอาแล้วก็โทรเข้าโทรออกอืม
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้โทรอ่านรับรับสายวางสาย
รับสายก็วางสายอืม
นะครับปกติ
อืม
อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงอยู่ตรงนี้
อืม จ้ะ
นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ ตรงนี้มันจะเกี่ยวกับหน้าจอ ที เอฟ ที ทั้งหมดนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาบาร์โค้ดออกนิดนึงนะครับ
อาจ้ะ
เดี๋ยวมันบังตา
อันนี้คือ
เดี๋ยวอันนี้ผมแปะไว้ให้ตรงนี้บาร์โค้ดแปะตรงนั้นเฉยๆครับไม่มีอะไร
มันคือบาร์โค้ดอะไร อันนี้คืออะไรบวกลบขึ้นลงซ้ายขวา
อ่ะตรงเนี้ยครับมันจะเกี่ยวกับเมนูตรงหน้าจอ ที เอฟ ที ทั้งหมดนะครับ
อืมอืมอืม
อย่างตัวนี้นะครับสมมติว่าเฟิร์สเลื่อนเนี่ย หน้าจอไอเมนูหลักๆ ข้างบนมันจะมี สี่ เมนู
อืมอืม
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเมนูก็กดขวากดซ้ายขวาได้เลยนะครับ อย่างอันแรกนะครับ มันจะบอกอัตราการกินน้ำมันต่อโลต่อลิตร อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็บอกอัตราน้ำมันว่าน้ำมันอีกประมาณกี่โลน้ำมันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่อันนี้น้องเขามีเติมไว้ให้ประมาณ สิบ ลิตรนะครับพี่เพราะเมื่อวานผมเป็นคนพาไปเติมเองนะครับอันนี้
ค่ะค่ะใช่ อืมอืมอืม
ผมเติมดีเซลไว้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มันก็จะมีอ่าบอกข้อมูลนะครับ digital speed เวลาพี่ขับอย่างเงี้ยครับ สามารถดูมันจะเหมือนเป็นจอสรุปข้อมูลนะครับ ว่าเราใช้ ไปกี่โลกี่ลิตรอะไรเงี้ยครับ
แล้ว message นี่คือ message เชื่อมมาจากอะไร
Message มาจากมือถือครับ เวลามีคนโทรเข้าเบอร์พี่เนี่ย
อืม
มันจะขึ้นตรง Message ตรงนี้เลย
เราก็ดูได้ถูกไหม
ใช่ครับ แล้วส่วนข้าง
แล้วก็ setting นี่ก็คือ setting อะไร
Digital Speed ครับ คือตรงนี้คือพี่ต้องวิ่งก่อนแล้วมันถึงจะทำการบันทึกได้ อ๋อ หมายถึง Setting ตรงนี้ใช่ไหมครับให้เรากดค้างเข้าไป
อืมอืม
นะครับ
มันคืออะไร Customization Language Unit
มันจะมีพวกภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้เราเลือกภาษาไทยภาษาไทยก็ได้อ่าดิอ่าเลือกไป
อ่า ให้เราเลือก ภาษาไทยก่อนเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกหน่วย
อ๋อ
ต่อกิโลลิตรร้อยร้อยอ่าเนี่ยครับกิกิโลเมตรต่อลิตร
ที่เราวิ่งใช่ไหมอืม
ใช่ครับ หน่วยหน่วยการวัดค่าแค่นั้นเอง
แล้วก็ eco
ใช่ครับ Eco นี่คือโหมดเวลาให้มันเปิดเอง กรณีที่รถเหมือนใช้งาน
อืม
ไม่ไม่ถึงโหมดมันก็จะปรับเป็น Eco ให้ auto เลย
อ่าใช่ไหมแล้วนี่ตั้งค่าปุ่มนี่คือ
นะครับ ตั้งค่าปุ่มนั้นเป็นพวกเมนูปกติครับ
อืมก็ไม่ต้องไม่ต้องใช่ไม่ต้องไปปรับข้อมูลการขับขี่
ไม่ไม่ไม่มีอะไรตัวนี้ไม่ต้องไปปรับอะไร ข้อมูลการขับขี่นี่คือเหมือน
เขาจะ memory ให้เรา
Memory เป็นเขาเขาเรียกว่าถ้ารถสมัยก่อนมันจะเป็น Trip A Trip B
อืมอืม
เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ตั้งได้เลย
แต่นี่ก็คือ trip A trip B ใช่ไหมที่เราจะใช้จับอะไรคืออันไหนเห็นไหมสมมติเราปุ๊บ
ใช่ครับ แจ้งเตือนอ่าครับ
ขับเข้าไปกดเข้าไปค่าในขณะนี้เขาก็จะเป็น
กดปุ๊บอ่า พี่จะดูแบบไหนครับ อ่า
แบบกราฟแท่งเดี๋ยวดูนี่กดเข้าไปแบบแสดงค่าหรือแบบกราฟแท่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูแบบแสดงค่าดีกว่ามันก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เราดูใช่ไหม
อ่ากดเข้าไปครับแบบกราฟแท่งก็ได้ อ่า ใช่ครับถูกต้องครับ
อือฮึแล้วก็กดเลือกศรกลับอือฮึมันก็จะเป็นอัตราการวัดเดี๋ยวค่อยดูกันมันเปลี่ยนได้อัตราน้ำมันเฉลี่ยหลังจาก
ถ้ากราฟมันก็จะเป็นวัด วัด สถิติไป
reset นี่คือ
อัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยหลังจากค่าที่ reset หมายความว่าหลังจากที่พี่ reset ตัวเนี้ย
เป็นศูนย์เริ่มใหม่เริ่มจับใหม
เป็นศูนย์ใช่ครับเริ่มใหม่จากเริ่มจากหนึ่ง
่อืม อืม
ถูกต้องครับ
เมื่อหลังจากสมค่าหลังจากเติมน้ำมันก็เลือกเอาว่าค่าอะไรอืม
ใช่ครับแล้วแต่หน่วยวัดว่าพี่อยากจะวัดแบบไหนนะครับตัวนี้เลือกได้หมด
อืมก็มีเลือกข้อมูล trip A trip B ได้เหมือนกันแล้วแบบแจ้งเตือน
ใช่ครับ
pop up นี่คือ
แจ้งเตือน pop-up นี่คือเป็นพวกเหมือนเสียงอะครับ โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเวลาโทรศัพท์เข้าใช่ครับ
อ๋อ แค่นั้นเองให้ทีเสียงเตือนอืมแล้วก็สีนี่คือ
ใช่ครับผม สีนี่คือจะเป็นพวกปรับไอ้ตรงมิเตอร์เนี่ยครับอ่าใช่ครับ
สีมิเตอร์ให้มันเป็นสีอะไรอืมไม่เอาสีแดงไม่เอา
เนี่ยฮะ นี่ปรับมันจะมาที่หน้าจอเลยนะ มันล้ำตรงนี้แหละ
ไม่เอา ไม่เอามันแรงไป
พอตัวก่อนไม่มี อันนี้ฟ้าธรรมดา
เอาเอา เอาเอาสีเอาสีนี้ดีกว่า
สีนี้นะครับ
มืดดีอืมเดี๋ยวเพื่อไปปรับโอเค
โอเค อ๋อรีโวผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมันมันปกติมันจะมีแค่ตรงนี้อะเดี๋ยวนี้มันมันมันต่อมาให้ตรงนี้เลย
อืม ต่อมาให้ตรงนั้นเลยเหรออืมอืมแล้วก็หมดแล้ว
โอ้ล้ำมาก โอเค ใช่ครับหมดละ มีแค่นี้แหละครับพี่
แล้วก็สีอ่านี่ความเร็วแบบดิจิตอลนี่เขาก็คือจับให้เราเลยถูกไหมอืม
ครับ แล้วก็ ใช่ครับถูกต้องฮะ แล้วก็ส่วนไฟนะครับ
อืม
ตรงนี้มันจะเป็นระบบไฟ auto
อืม
นะครับ กรณีพี่ไม่อยากไปไปยุ่งอะไรไฟอ่ะพี่ปรับตรงเนี้ยขีดมันอยู่ตรง auto เห็นไหม
อืมอืมอืม
นะครับ ตรงเนี้ยพี่ปรับ auto เลย ถ้าสมมติกรณีกลางคืนไฟเริ่มข้างนอกเริ่มมืดแล้วเนี่ย มันก็จะเปิดให้
อืม
auto ของมันเอง
อืมอืม
ถ้าสว่างแล้วมันก็ปิดให้ของมันเอง
อันนี้คือไฟหรี่
อันนี้คือเปิดไฟปกติไฟหรี่ครับอันนี้เปิดไฟธรรมดา
อันนี้ไฟสูง ไฟธรรมดาอันนี้ไฟหรี่
ไฟสูงต้องผลักหน้าครับ
อันนี้ไฟธรรมดาอันนี้ไฟหรี่
ใช่ครับ
นี่เปิดออโต้
auto ใช่ครับ
ปรับนะอันไม่เห็นขึ้นแต่มันไม่ขึ้น
ผลักหน้านี้คือไฟสูง อ๋อพี่เปิดเป็น auto ไว้อยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อต้องเปิดอ๋อโอเคอืมอืม
ครับผม
อืมโอเคอือฮึอือฮึ
นะครับก็แล้วก็ฝั่งขวาของพี่อีกนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ปรับกระจกซ้ายขวาอ่า
ปรับกระจกแอลอาร์ นะครับ ซ้ายขวาถ้าปรับซ้ายให้หมุนไปทางซ้ายก่อนครับหมุนขีดไปทางซ้ายก่อน
อ่าปรับซ้ายหมุนขีดไปทางซ้ายแล้วก็แล้วก็โยกขึ้นโยกลงโอเค
อ่า แล้วก็โยกขึ้นยกลงได้เลย ยกขึ้นยกลงปุ่มเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ตรงนั้นนะ
อ๋อเหรอ
ปุ่มเดียวกันเลยใช่ครับ
นี่เหรอเนี่ยเหรออ๋อโอเคมันมีโยกโยกได้ขวาก็เหมือนกันแล้วก็โยกขึ้นโยกลงยกซ้ายยกขวาอืมอืมอืม
อ่า ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่แล้วก็ขวาอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าพี่กดมันพับกระจกครับ
อันนี้คือ
พับกระจกข้าง
อืม
อ่า เนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ตรงลงมาอ่านั่นคือปลดล็อก
ปลดล็อกปลดเปิดอันนี้ล็อก
ฝั่งขวาคือล็อกกระจกอันนี้เดี๋ยวพี่กดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฟิล์มมัน
ล็อกกระจกไว้ ห้ามเปิด
รอให้มันเซ็ตตัวก่อนอีกประมาณห้าวันครับแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำนะเพราะว่าฟิล์มอ่ะมันถ้ายิ่งร้อนมันยิ่งยิ่งแห้งไวหมายถึงว่าไปจอดอุณหภูมิที่มันแบบ
กี่วันประมาณอาทิตย์ห้าวันห้ามเปิด แตกตากแดดไว้อืมอืม
ร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ยอ่ามันจะแห้งไวขึ้นนะครับ
ห้ามเปิดปิดเลยใช่ไหมอือฮึ
ใช่ครับ แต่ฝั่งพี่กดได้หมดนะ ฝั่งพี่สองสองอันอ่ะแต่ว่าใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าตอนนี้ห้ามเปิดปิดกระจกอืมอืม
ถูกต้องครับเป็นกระจกออโต้ทั้งสองอันนะครับ
นะอืมหมดละหมดเลย
ส่วนอันนี้ก็มันจะมีรู
เบรกไม่มีอะไร เบรกมือ
อ๋อไม่มีใช่ครับเป็นเบรกมือธรรมดา
ไม่มีก็มีโอเคก็เรียบร้อยมีอะไรสอบถามไหมคะคุณพี่
ต้องครับ เรียบร้อยนะครับ
ตัว
ขาอืม
ครับผม
อ่าตัวนั้นนะ
เนี่ยอันนี้คืออะไร
อ๋อ ขอเกือบลืมตัวเนี้ยสำคัญสุดละ
เออ เออ
ลืมเกือบลืม
เออ
นะครับตัวนี้คือ Cruise Control นะฮะ
อืม
กรณีได้ใช้ตัวนี้พี่ต้องฟังผมดีๆนะมันจะใช้ยากนิดนึง
อืม อืม
ตรงเนี้ยถ้าพี่จะกรณีวิ่งต่างจังหวัดความเร็วต้องเกินห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับเราสามารถล็อกความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
อืม อืมอืม
สมมุติว่าเฟิร์สขับอ่ะผมอธิบายการใช้งานเฟิร์สขับสักแปดสิบอ่ะผมเมื่อย
อืม
ผมอยากตั้งความเร็วผมกดเซตปุ๊บผมเอาขาออกจากตัวคันเร่งได้เลยแล้วมันก็จะวิ่งแปดสิบอยู่ตลอด
กดเซตนี่ก็คือหมุนลงข้างล่างถูกไหมมันเอาลงข้างล่างเซต
นะครับ อ่าครับ อ๋อไม่ใช่ครับวิธีใช้นะครับเดี๋ยวดันขึ้นก่อนนะ ให้เรากดปุ่มตรงกลางก่อนมันจะมีปุ่ม
อ๋อกับปุ่มตรงกลางอ๋อ
ไฟมันขึ้นตรงนี้
อืมอืม
กรณีเราวิ่งเกินห้าอ่าหกประมาณหกสิบเจ็ดสิบอะครับถึงประมาณล็อกได้
อืม อืม
พอเราจะกดอ่าเราวิ่งถึงเจ็ดสิบละอ่าถือว่าตอนนี้เจ็ดสิบละพี่จะล็อกความเร็วให้เรากดดันลงมาเพื่อเซต
อืม อืมเซตอืมอืม
แค่นั้นเองครับ แล้วมันก็จะเซตตามความเร็วถ้าดันขึ้นก็คือตั้งความเร็วเพิ่ม
นี่ค่อยๆขึ้นถูกไหมแล้วถ้ายกเลิก
ใช่ครับอันนี้คือตั้งความเร็วเพิ่มถ้ายกเลิกกดปุ่มตรงกลางอีกทีหนึ่งครับให้ไฟดับ
โอเคแค่นั้นก็ยกเลิกแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ตัวเนี้ยผมว่ามีประโยชน์ได้ใช้ไปต่างจังหวัดเพราะผมเคยขับแล้วอุ้ยสบายนะ
อืมอืมอืม
สบายมากเลยเราไม่ต้องมานั่งเหยียบเบรกไม่ต้องมานั่งอะไรแต่ว่าก็เชื่อเท้าตัวเองก่อนดีกว่า
อืม
ครับ
อืมใช่ใช่อืม
ก็ก็ standby ไว้ดีกว่า
อืม
ครับผม
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ engine start หมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับแต่ยังไงถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมไงโทรหาเฟิร์สได้ตลอดเลยนะครับ
ได้จ้า
เฟิร์สแนะนำตัวบอกเบอร์หน่อย
บอกว่า
<laughs>
เอาเดี๋ยวเผื่อมีคนสนใจไง
โอ้ได้ครับศูนย์เก้าเก้านะครับสองแปดสี่แปดห้าแปดสองครับ
จะได้แนะนำโทรหาน้องเฟิร์ส
ได้ครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่
จ้าจ้าได้
โตโยต้าบัส เกษตรนวมินทร์เนาะ
ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับ
นะขอบคุณนะคะน้อง
ยังไงมี
แล้ว
เฟิร์ส
ข้อสงสัยไงพี่โทรหาผมได้ตลอดเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวออกค่ะดิฉันจะมาหาน้อง
เพิ่มเติมนิดนึงด้านนอก
ครับผม
เฟิร์ส
ด้านนอกอ่าด้านนอก
ได้ครับพี่
มันก็มีอ่าฝา
ที่พี่พี่ต้องเติมอย่างเดียว
อ่าฮะ
มันจะมีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับต้องเติมหน่อยนะครับ
อ่าฮะ ได้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยครับไอ้พวกน้ำมันหล่อเย็นหรือว่าน้ำมันตัวเครื่องเครื่องอะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลาพี่เข้าเช็คพันโลหมื่นโลเดี๋ยวเขาจะทำการจัดการให้หมด
ครับ
สิ่งที่พี่ต้องดูมีแค่อย่างเดียวคือปัดน้ำฝน ด้านนี้นะครับ แค่นี้เองดูแค่อย่างเดียวนะครับส่วนพวกไอ้น้ำยาอะไรตัวเนี้ยมันจะไม่แห้งอยู่แล้วปกตินะครับเข้าศูนย์อะไรเขาจะเช็คให้เติมให้ตามระยะตามรอบเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ครับ